ป่วยอะไรมาจ๊ะ
หนูล่ะคะหนูคิดว่าหนูเต้นไม่ค่อยเก่งแล้วก็น่าจะเป็นพวกลูกทุ่ง
อืม
ค่ะ
แต่อันนี้ครูเขาปรึกษากันแล้วกันแล้วกันแล้ว ว่าคือแตงโมเนี่ย
ค่ะ acting
เวลาร้องก็จะร้องแบบ
อะไรไง
บางทีใช้ใช้แรงอัดเยอะ
ค่ะค่ะ
พ่นไฟ
ค่ะ
หนักหน่วง
เดี๋ยวอย่าลุ้นลุ้นอยู่
นะ
<laughs> อย่าอย่า
ก็ต้อง ต้องการ
ค่ะ
การ หาช่องเสียงใหม่
นั่นไง <laughs>
ที่พริ้วหวานไพเราะ
อ่าค่ะ
ไม่ต้องจัดหนัก
อ๋อค่ะค่ะ
เพลงที่ได้คือเพลงนี้
Up where they walk, where they stay all day in the sun, wandering free. Wish I could be part of that world. What would I give if I could live out of these waters?
ค่ะ
โอเค
What would I
รู้จักไหมคะ
แต่ค่ะเคยฟังค่ะแต่ไม่รู้ว่า
ดิมซองจากอะไร
<laughs> เรื่อง Mermaid ค่ะ
Little Mermaid Part of Your World
อ่า
Jodi Benson เพลงแบบดิสนีย์เนี่ย น่าร้องมาก
ค่ะ
เพราะว่า มันเพราะด้วยอย่างหนึ่งเกือบทุกหนังเกือบทุกเรื่องเลยไอ้การ์ตูนเกือบทุกเรื่องเลยคือเพลงในดิสนีย์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะเป็นแบบเป็นยาที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ไปกินซะหนึ่งเม็ด อ่า